สำหรับในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำแท็กต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการทำ Digital Marketing นะคะ ก็ในส่วนของการทำ Digital Marketing เนี่ย มันก็จะมีหลายๆแท็กที่ใช้ในการติดตามพฤติกรรมหรือใช้ในการวิเคราะห์ผล ซึ่งเราก็ต้องติดตั้ง เข้าไปกับเว็บไซต์นะคะ สำหรับใครที่ไม่มีเว็บไซต์ก็แท็กต่างๆอาจจะไม่จำเป็นในการติดนะคะ หลักๆที่เราใช้เนี่ยก็คือจะวิเคราะห์ผล ในส่วนของ traffic ที่เข้ามาในเว็บไซต์ของเราหรือว่า พฤติกรรมของ traffic ที่เข้ามาที่เว็บไซต์ของเรานะคะ ถ้าเราอยากติดตามผลลัพธ์ในส่วนนี้ก็อาจจะต้องมีการติดตั้งแท็กต่างๆเพิ่มนะคะ ก็เริ่มแรกเลย อันแรก น่าจะ เป็นแท็กที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักหรือว่าอาจจะรู้จักบ้างแต่ว่ายังไม่ได้ใช้งานนะคะ คือในส่วนของ Google Tag Manager Google Tag Manager เนี่ยจริงๆมันจะมีทั้งหมด โค้ดโค้ดจะมีสองส่วนนะคะ คือในส่วนของ โค้ดที่ติดกับส่วน head กับโค้ดที่ติดส่วนของ body นะคะ เราต้องติดโค้ดทั้งสองชุดนี้เข้าไปในเว็บไซต์ของเรา นะคะ ก็สำหรับใครที่ใช้ ซี เอ็ม เอส นะคะ วิธีการติด Tag Manager ก็จะขึ้นอยู่กับแต่ละ ซี เอ็ม เอส เนาะว่าติดยังไง แต่ถ้าใครใช้บริการส่วนของคนทำเว็บหรือว่า ไอ ที ก็อาจจะต้องส่งโค้ดนี้ให้ทาง คนทำเว็บหรือ ไอ ที ติดตั้งให้นะคะ จะง่ายกว่า นะคะ แล้วก็ บอกตำแหน่งของโค้ดแต่ละส่วนที่จะต้องติดให้กับทาง ไอ ที หรือว่าคนทำเว็บนะคะ ก็คิดว่าไม่ในจุดนี้ไม่น่ายากนะคะ พอติดเข้าไปที่เว็บไซต์แล้วนะคะ ก็วิธีการตรวจสอบนะคะ ก็ทำได้ไม่ง่ายนะคะ เราจะใช้ โค้ดในส่วน ใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Tag Assistant ในการตรวจสอบนะคะ เดี๋ยวจอย ลองทำให้ดูเบื้องต้นก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวขอลองเป็นเว็บนี้นะคะ ถ้าเกิดเว็บไซต์ไหนที่ติด Tag Manager แล้วเนี่ย ก็สามารถใช้ เครื่องมือ ที่เรียกว่า Chrome Extension นะคะ มันจะมีชื่อว่า Tag Assistant Chrome Extension หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ไปดาวน์โหลดมาใช้งานได้ แล้วก็ คลิก Enable เสร็จปุ๊บ Refresh หน้าจอครั้งหนึ่งนะคะ มันก็จะขึ้นมาว่าเว็บไซต์นี้ติดอะไรบ้างนะคะ ในส่วนของ Tag Manager มันก็จะขึ้น สังเกต Status มันก็จะเป็นสีเขียวหรือสีฟ้า อันนี้ยังถือว่าติดถูกเนาะ ก็ ถ้าให้ ไอ ที ติดเสร็จแล้ว เราก็สามารถมาตรวจเช็คในจุดนี้ได้ นะคะ ส่วนของ Google Tag Manager แนะนำเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะคะ คือ Tag ส่วนของ โค้ดเนี้ย เครื่องมือนี้จริงๆเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับ การ Set Analytics หรือการ วิเคราะห์ผลโดยตรงนะคะ เพียงแต่ว่ามันจะเป็น โค้ดที่โค้ดของเครื่องมือที่ชื่อว่า Tag Manager เนี่ย มัน ประโยชน์ของมันคือใช้ในการ ติดตั้งแท็กอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการทำ Digital Marketing นะคะ คือติดโค้ดชุดนี้แล้วเนี่ย เราต้องไปทำงานในการ set up tag ต่อ set up code ต่อนะคะ ถ้าติดโค้ดชุดนี้ไปอย่างเดียว แล้วเราไม่ทำอะไรกับมัน มันก็จะไม่สามารถทำอะไรได้นะคะ มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะคะ หลังจากที่ติดโค้ดชุดนี้กับเว็บไซต์แล้วเนี่ย เราถึงจะมา set up tag ต่างๆ ที่ เกี่ยวข้องกับการทำ Digital Marketing เพิ่มนะคะ อย่าง อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเนาะ เราก็สามารถเซตโค้ด เซตแท็กอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ทั้ง Event Tagging หรือว่าจะเป็น E-commerce Tagging เนาะ ในส่วนนี้เดี๋ยว ในคอร์สก็จะมีสอนเพิ่มเติมนะคะ แต่ว่า เบื้องต้น สำหรับในคลิปนี้ก็จะแนะนำการติดแท็กนี้ก่อนนะคะ ต่อไป เป็นอีก ชุดหนึ่งนะคะ เราอาจจะใช้ Tag Manager ติดก็ได้ หรือจะติดไปกับเว็บไซต์เลยก็ได้นะคะ พอดี ขอเอา ตัวอย่างโค้ดจากในนี้เลยแล้วกัน เพราะว่า หาโดยหาใน Facebook ไม่เจอนะคะ อันที่สองก็จะเป็น Facebook Pixel นะคะ โค้ด Facebook Pixel ก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็น ภาษายิกยือเป็นเต็มไปหมดเลยนะคะ ไม่ต้องตกใจ วิธีคือใน ส่วนของ Ad Manager เนี่ย มันจะมี เมนูคำสั่งที่เรียกว่า Event Manager เราก็ไปเอาในส่วนของ Pixel เนี้ย โค้ดตรงเนี้ยค่ะ มันก็สามารถ ติดตั้งจากเมนูใน Facebook Ad หรือว่า Facebook Event Manager ได้เลยนะคะ หรือว่าไปก๊อปมาแล้วก็มาใช้ Tag Manager Setup ก็ได้ ส่วนของ Facebook Event อ่าขอโทษค่ะ Facebook Pixel เนี่ย มันก็จะเป็นโค้ดที่ใช้ติดตามผู้ชม ที่เกี่ยวข้องกับ Facebook นะคะ หมายความว่าสมมุติถ้าเราติดโค้ดชุดนี้กับเว็บไซต์ของเราแล้วเนี่ย เวลาที่ Facebook User เข้ามาที่เว็บไซต์ของเรา ตัวแท็กมันก็จะจับได้เนาะว่ามี User Facebook คนนี้เข้ามาที่เว็บไซต์ของเรา พอแท็กจับ User ได้เนี่ย มันก็สามารถเอื้ออำนวยความสะดวกให้เราในการ ติดตามตรวจสอบวิเคราะห์ผลการทำโฆษณาจาก Facebook ได้ รวมทั้ง สามารถเอา ตัว User ที่เข้ามาที่ Facebook เนี่ย แต่ว่ามันไม่ได้ระบุตัวตนอะนะคะ เราสามารถรวมสร้างกลุ่ม Audience ที่เข้ามาที่เว็บไซต์ แล้วก็ทำโฆษณาแบบ Remarketing ย้อนกลับไปหา User ได้ อันนี้คือประโยชน์ของ Facebook Pixel นะคะ ดังนั้นถ้าใครทำ โฆษณาของ Facebook แนะนำเลยว่าต้องติด Facebook Pixel ส่วนของโค้ดที่เห็นอยู่เนี่ย มันจะเป็นส่วนของที่เรียกว่า Base Code Base Code มันคือโค้ดพื้นฐานเนาะที่จะใช้จับพฤติกรรมการเรียกชมหน้าเว็บของ User Facebook นะคะ หมายความว่า ถ้าผู้ชมเข้ามาแล้วดูหน้าเว็บไหน เรียกโหลดหน้าเว็บไหนบนเว็บของเรา โค้ดชุดนี้ก็จะสามารถจับได้นะคะ แล้วเราก็สามารถ นำไปใช้ประโยชน์ต่อในการทำโฆษณาหรือวิเคราะห์ผล Facebook ได้นะคะ อันนี้คือประโยชน์ของ Facebook Pixel ที่เป็นส่วนของ Base Code นอกจาก Base Code ของ Facebook Pixel แล้วเนี่ย จริงๆ ถ้าเป็นระดับที่ Advanced ขึ้นนะคะ คือหมายความว่า สำหรับบางคนที่รู้สึกว่า อยากจับพฤติกรรมของผู้ชม Facebook มากกว่านี้ เช่น อาจจะอยากจับ แอดไลน์ อาจจะอยากจับ การลงทะเบียน หรืออาจจะอยากจับการซื้อสินค้า ในส่วนของ Facebook Pixel Code เนี่ย มันก็จะมีโค้ดอีกชุดหนึ่งที่เรียกว่า Event Tracking นะคะ ส่วนของ Event Tracking ตรงนี้อาจจะยังไม่ได้สอน เซตเนาะ แต่ว่าเอาให้ดูเป็นตัวอย่างอะนะคะ เช่น สมมุติถ้าเราอยากจับพฤติกรรมในการคลิกปุ่มแชร์ เราก็สามารถ set up โค้ดต่างๆ เพิ่มขึ้นเข้าไปนะคะ เดี๋ยวเอาตัวอย่างให้ดูนะคะ หน้าตาแท็กจะเป็นประมาณนี้ เอาอันนี้ก็ได้ค่ะ ก็ถ้าเป็นส่วนของ Event Tracking ของ Facebook Pixel นะคะ ตัวโค้ด จะมีแค่นี้เองค่ะ เนาะ ติดโค้ดชุดนี้ แล้วก็ไป set up ในส่วนของพฤติกรรมในการจับนะคะ โดยใช้ Google Tag Manager ก็ จะทำให้เราสามารถ ติดตามพฤติกรรมในการ ดูหน้าเว็บหรือว่า พฤติกรรมของ traffic ที่เข้ามาที่เว็บไซต์ ของ Facebook User เพิ่มเติมได้นะคะ ส่วนที่สาม หลังจากที่ ติดโค้ดในส่วนของ Facebook Pixel แล้วก็ Facebook Event ถ้าติดอะนะคะ มันก็จะมี ผลลัพธ์ มาโชว์อยู่ใน Report เนาะ ตรงนี้จะเป็นส่วนของ Pixel แล้วก็มาดูที่ ส่วนของ Event Manager นะคะ มันก็จะมีผลลัพธ์ต่างๆที่ให้เราดูผลได้ นะคะ อันที่สามนะคะ หลังจากติด Facebook Pixel แล้ว ถ้าใครทำโฆษณา Google ด้วยนะคะ แน่นอนว่าส่วนของโค้ดต่างๆที่เกี่ยวข้องกับโฆษณา Google ก็ ก็อาจจะจำเป็นเหมือนกันสำหรับคนที่ทำโฆษณา Google นะคะ แต่ถ้าใครไม่ได้ทำไม่ได้ทำโฆษณา Google เลยก็อาจจะไม่จำเป็นต้องติดเนาะ เพราะว่า โค้ดต่างๆเนี่ยมันจะได้มาจากตัว Google Ads Account นะคะ ใน Google Ads มันมีอะไรบ้างนะคะ โค้ดที่จำเป็น มาดูอันแรกเลยจะเป็นส่วนของ Google Ads Remarketing Tag เรา มาที่ส่วนของตัวจัดการกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็แหล่งที่มาของกลุ่มเป้าหมายนะคะ สังเกตคือมันจะมีแท็ก Google Ads เนาะ เราลองไปดูกันนะคะ แล้วก็ วิธีตั้งค่า ติดแท็กด้วยตัวเอง ถ้า ถ้า ใครใช้ตัว Web Developer หรือว่าคนทำเว็บติดเนี่ย เราก็ก๊อปโค้ดชุดนี้นะคะ ไปให้ทาง ผู้ทำเว็บไซต์ติดได้เลยนะคะ โค้ดชุดนี้ก็ติดทุกๆหน้าเว็บนะคะ ประโยชน์ของมันคือคล้ายๆกับตัว Facebook Pixel เมื่อกี้นะคะ เพียงแต่ว่ามันจะเป็นของ Google Ads คล้ายกันตรงที่ว่า โค้ดชุดนี้มันจะดักจับ พฤติกรรมของคนที่เข้ามาเยี่ยมชมเว็บไซต์จาก Google Ads นะคะ เอ่อ มันก็จะดูว่าคนที่เข้ามาที่เว็บไซต์ของเรา มีมาชมหน้าเว็บหน้าไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะสามารถจับได้เนาะว่าคนที่เข้ามา จาก Google Ads เท่านั้นนะคะ เข้ามาทำอะไรบนเว็บไซต์ของเราบ้าง ในส่วนนี้ก็สามารถติดตามผล ตรงนั้นได้เหมือนกัน นะคะ ส่วนที่สอง ถ้าเรา นอกจากจะอยากติดตามพฤติกรรมการดูหน้าเว็บหรือการเยี่ยมชมเว็บ ของ ผู้ชมที่มาจาก Google Ads แล้วเนี่ย อีกชุดหนึ่งถ้าเราอยากติดตามผลลัพธ์จากการทำ Ad Google ด้วยนะคะ มันก็จะมีโค้ดอีกชุดหนึ่งที่เรียกว่า Conversion Tracking นะคะ ไปที่เมนู Conversion นะคะ แล้วก็ เพิ่มนะคะ ส่วนตรงนี้เราต้อง set up เพิ่มเติมเองนะคะ หลักๆ ถ้าเกิดติดตามผลลัพธ์บนเว็บไซต์ เราก็จะไปที่เว็บไซต์ เราก็สามารถเลือกได้อะนะคะ ว่าจะเอาเป็น เป็นหมวดหมู่ conversion แบบไหนนะคะ ก็สมมุติเป็นอื่นๆก่อนก็ได้นะคะ ตั้งชื่อนะคะ เอ่อ ตรงนี้ขออนุญาตไม่เซตนะคะ แล้วก็ ทุกอย่างเหมือนจะ มีการ set up ให้เหมือนเป็น เป็นค่าเริ่มต้นอยู่แล้วนะคะ สมมุติถ้าไม่มีอะไรเซตเพิ่มเลยนะคะ แล้วก็สร้าง อ๋อ อันนี้ต้อง ต้อง ขออนุญาตไม่ ไม่เลือกมูลค่าแล้วกัน นอกนั้นน่าจะโอเคแล้ว สร้างแล้วดำเนินการต่อ เราก็ได้โค้ดอีกชุดหนึ่งมานะคะ เอ่อ ส่วนของ conversion tracking เนี่ย มันจะมีโค้ดสองส่วนเนาะ แต่จริงๆเราติดเพิ่มแค่ชุดเดียวนะคะ คือชุดนี้ เพราะโค้ดด้านบนเนี่ย มันซ้ำกับตัว remarketing tag เมื่อกี้นะคะ มันเป็นโค้ดชุดเดียวกัน คือ เวลาที่เราสร้าง conversion tracking set up อะไรเสร็จแล้วเนี่ย สังเกตคือมันจะมีโค้ดสองส่วน โค้ดชุดนี้ เอ่อ มันต้องติดทุกหน้านะคะ เหมือนเป็น เอ่อ ตัวโค้ดชุด ตั้งรับ ก็คือต้องติดกับทุกๆหน้าของเว็บนะคะ แล้วค่อยติดโค้ดชุดนี้ เมื่อมีการโหลดหน้าเว็บใดหน้าเว็บหนึ่งนะคะ อันนี้เป็น conversion tracking code นะคะ ของ Google Ads ถ้าใครใช้คนทำเว็บติดนะคะ ก็ ก๊อปโค้ดนี้ไป แล้วก็ก๊อปโค้ดนี้ไปนะคะ แล้วก็ให้ทาง ไอ ที ติดนะคะ ก็ส่วนตรงนี้ย้ำอีกทีนะคะ ติดทุกหน้าเนาะ เพราะว่าคำสั่งตรงนี้มันบอกไว้อยู่แล้ว โค้ดยาวๆติดทุกหน้า แต่โค้ดสั้นๆก็ติดเฉพาะหน้าที่ ที่ ที่จะใช้วัดผลลัพธ์นะคะ สุดท้ายนะคะ เป็นโค้ดที่สำหรับคนที่มีเว็บไซต์น่าจะต้องติดเลยนะคะ คือในส่วนของ Google Analytics Tracking Code นะคะ เอ่อ หน้าตาของ Google Analytics Tracking Code จะเป็นแบบนี้เนาะ สังเกตคือมันจะมีเลข ยู เอ ตาม ตาม เอ่อ รหัสที่ทางระบบเขาสร้างมาให้เราอัตโนมัตินะคะ เลข ยู เอ ตรงนี้เนาะ สังเกตเนาะค่ะ ส่วนโค้ดอื่น ส่วนอื่นๆก็จะหน้าตาคล้ายๆกันเนาะ หรือเราดูเลข ยู เอ ของเราเองของเว็บหรือของแอปของเราเองตรงนี้ก็ได้นะคะ วิธีติดนะคะก็ก๊อปโค้ดทั้งชุดนี้ไปส่งให้คนทำเว็บติดให้เราก็ได้นะคะ หรือถ้าใครมี ซี เอ็ม เอส หรือว่า Content Management System เว็บสำเร็จรูป ก็สามารถ เอ่อ เรียนรู้วิธีติดของแต่ละ ซี เอ็ม เอส นะคะ โดยหลักๆเนี่ย หลักๆ บาง บาง ซี เอ็ม เอส อาจจะต้องการแค่เลข ยู เอ ก็ได้ เราก็ก๊อปเลขตรงนี้ไปใส่นะคะ เช่นเดียวกันกับ เอ่อ ตัว ตัว Facebook หรือว่าโค้ดชุดอื่นๆนะคะ ในส่วนนี้มันจะเป็นแค่ base code คือหมายความว่าติดโค้ดชุดนี้มันก็จะจับพฤติกรรมได้ระดับหนึ่งก็คือเป็นพฤติกรรมพื้นฐานของ traffic ที่เข้ามาที่เว็บไซต์นะคะ ก็คือหลักๆที่ ที่ทางตัว Google Analytics จะจับได้ก็คือ Traffic Source มาจากไหนอะไรยังไง แล้วก็พฤติกรรมในการดูหน้าเว็บนะคะ เรียกดูหน้าเว็บไหนบ้าง อันนี้คือ คือข้อมูลหลักๆที่เวลาที่เราติดโค้ดชุดนี้เข้าไปแล้ว เราไม่ต้องทำอะไรแค่ติดโค้ดนะคะ แล้วก็ไปทดสอบเนาะว่า ว่ามันติดถูกหรือเปล่านะคะ ข้อมูลมันก็จะมาในระดับหนึ่ง แต่ถ้าอยากดูพฤติกรรมที่ละเอียดขึ้น เช่นการคลิกปุ่มต่างๆ หรือว่าการซื้อสินค้าบนเว็บนะคะ เราอาจจะต้องติดโค้ดบางอย่างเพิ่มนะคะ เช่น ถ้าเราอยากจับตัวคนที่มาคลิกเพิ่มเพื่อนบนไลน์ ในส่วนของโค้ดที่อาจจะต้องติดเพิ่มก็คือในส่วนของ Event Tracking ของ Google นะคะ หรือว่าถ้าเป็นเว็บของเราเป็นเว็บขายสินค้าออนไลน์ด้วยตัดบัตรเครดิต บนบนเว็บได้เลย ซื้อสินค้าออนไลน์ได้เลยนะคะ ก็มันจะมีโค้ดอีกชุดหนึ่งที่เรียกว่า e-commerce tracking นะคะ ก็ต้องติดเพิ่มเข้าไปนะคะ มันถึงจะเห็นเป็น ตัว ข้อมูลที่คนเข้ามาที่เว็บไซต์ของเราแล้วมีพฤติกรรมต่างๆที่เราตั้งจับ หรือว่ามีพฤติกรรมในการซื้อสินค้า ซื้อสินค้าแล้วออกมาเป็นมูลค่าเท่าไหร่นะคะ เราต้องติดโค้ดเพิ่ม แต่ในคลิปนี้อาจจะเน้นในส่วนของ base code ก่อนนะคะ เรา เดี๋ยวจะยากไป เมื่อติดโค้ดเสร็จแล้วเหมือนเดิมนะคะ เราก็มาใช้ เว็บ เอ่อขอโทษค่ะ ใช้ Tag Tag Assistant เช็คบนเว็บอีกครั้งหนึ่ง อย่างอันนี้นะคะ ก็ มี Google ติดเสร็จติดเสร็จแล้วนะคะ ก็ เป็นสีฟ้าก็ยังโอเค ยังยังยังถือว่าติดถูกเนาะ นะคะ ในคลิปนี้ก็จะขอแนะนำโค้ดต่างๆ โดยพื้นฐานเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ